สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนไส้ครีมคัสตาร์ดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นครีมคัสตาร์ดแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยค่ะ จากนั้นเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมไข่ไก่นะคะ เป็นไข่ไก่ไข่แดงค่ะ เบอร์ 2 จะเป็นเบอร์ 1 หรือเบอร์ 3 ก็ได้ค่ะจำนวน 2 ฟองค่ะ และก็น้ำตาลค่ะ 3 ช้อนโต๊ะหรือ 45 กรัมค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีไข่แดงกับน้ำตาลให้เขาผสมพอเขาเข้ากันประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือประมาณ 15 กรัมค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือในการตีส่วนผสมให้เขาพอผสมเข้ากันก่อนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นมสด 1 กล่องค่ะ ขนาด 200 มิลลิลิตรค่ะ ก็เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ จะเป็นนมยี่ห้อไหนก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลาบัตเตอร์ค่ะ หรือใครไม่มีกลิ่นวานิลาบัตเตอร์จะเป็นกลิ่นวานิลาปกติก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเรานำขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ เราจะตั้งไฟกลางนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเริ่มเดือดและมีความเหนียวข้นขึ้นค่ะ นี่ค่ะ พอเดือดประมาณนี้เราก็จะปิดไฟนะคะ และยกลงค่ะ แล้วเราค่อยใส่เนยสดลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 15 กรัมค่ะ ก็เราจะคนจนเนยเขาละลายจนหมดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเนยละลายจนหมดแล้วเราก็จะได้เนื้อครีมคัสตาร์ดของเราประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราพักใส่ถ้วยนะคะ พักให้เขาพออุ่นๆค่ะ หรือพักให้เขาเย็นก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะห่อด้วยพลาสติกและแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พักให้เขาเย็นก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ พักส่วนนี้ไว้จนเนื้อครีมคัสตาร์ดของเราเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่ถุงบีบแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาทำส่วนของเค้กชิฟฟ่อนต่อได้เลยค่ะ เราเตรียมไข่ไก่เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 4 ฟอง ใครมีเบอร์ 1 ใช้เบอร์ 1 ใครมีเบอร์ 3 ใช้เบอร์ 3 ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์ 2 นะคะ จากนั้นแยกไข่แดงและไข่ขาวแบบนี้ค่ะ มาทำส่วนของไข่แดงค่ะ เราใช้เกลือ1/4 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยนมค่ะ 4 ช้อนโต๊ะหรือ 60 กรัมค่ะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำมันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าค่ะ 6 ช้อนโต๊ะหรือ 60 กรัมค่ะ มีน้ำมันชนิดอื่นก็ใช้แทนได้หมดค่ะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มค่ะ แป้งเค้กค่ะ 5 ช้อนโต๊ะหรือ 75 กรัมค่ะ แล้วก็จะตามด้วยผงฟูค่ะ ครึ่งช้อนชาหรือประมาณ 2 กรัมค่ะ ทำการร่อนแป้งเค้กและผงฟูให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 8 กรัมค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีได้เลยค่ะ พอเขาเข้ากันดีก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ทำส่วนของไข่ขาวค่ะ ตีด้วยสปีดต่ำค่ะ จนเขาขึ้นฟองหยาบๆ แล้วค่อยใส่ cream of tartar ลงไป 1/4 ช้อนชา ใครไม่มี cream of tartar เป็นน้ำมะนาวแทนได้ในสัดส่วนที่เท่ากันคือ 1/4 ช้อนชาค่ะ จากนั้นค่อยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 5 ช้อนโต๊ะหรือ 75 กรัม แบ่งใส่ 3 ครั้งค่ะ เราก็จะตีด้วยสปีดสูงสุดไปเรื่อยๆ แบบนี้จนใส่น้ำตาลหมดเลยค่ะ นี่นะคะ พอใส่น้ำตาลเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตีไปแป๊บหนึ่งค่ะ ก็พอได้ เขาตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ แล้วค่อยปิดท้ายด้วยการตี speed ต่ำค่ะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ เราก็จะตีไปเรื่อยๆค่ะ จนครบเวลา 1 นาทีได้เลยค่ะ การตีด้วย speed ต่ำก็ทำให้ ตัวเค้กเขา ตัวไข่ขาวเขาไม่มีฟองอากาศใหญ่ๆค่ะ ก็จะเป็นการตัดฟองอากาศไปในตัวด้วยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นแบ่งผสมได้เลยนะคะ เราจะแบ่งผสมประมาณ 2 รอบค่ะ ก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมไปแบบนี้ได้เลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะใส่ส่วนที่ 2 ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ จนตัวเนื้อเค้กเขาผสมเข้ากันค่ะ นี่นะคะ พอใช้ตะกร้อมือผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ไม้พาย ปาดตรงก้นขึ้นมาให้สีเขาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราเตรียมพิมพ์ค่ะ อันนี้เป็นถ้วยกระดาษทรงทิวลิป แล้วก็ พิมพ์รองก็คือเบอร์ 3219 ค่ะ ก็จะบีบเนื้อเค้กลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้1สูตรเราทำประมาณ 9 ถ้วยค่ะ หรือใครจะทำ เยอะกว่านี้ก็ตามชอบได้เลยค่ะ ตัวนี้ครีมคัสตาร์ดที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ ก็จะบีบไปตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นไส้ของเขาค่ะ อันนี้เราจะค่อยๆบีบจนครบทุกถ้วยได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบีบตัวเนื้อเค้กชิฟฟ่อนนะคะ ปิดด้านบนแบบนี้เลยค่ะ ปิดให้ทั่วตัวไส้ได้เลยค่ะ อันนี้ค่อยๆบีบไปจน ครบทุกถ้วยได้เลยค่ะ ตัวเนื้อเค้กเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วน ใส่เนื้อเค้กตรงกลาง แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็มาไว้ปิดตัวไส้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะ เตรียมน้ำเล็กน้อยค่ะ ไม่เยอะค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องของเราเนี่ยค่ะ เทไปเล็กน้อยค่ะ พอให้เขามีความชุ่มชื่นเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เวลาอบเค้กเขาก็จะได้ไม่ได้แห้งเยอะค่ะ แล้วก็จะช่วยให้หน้าเขา ไม่เหี่ยวย่นด้วยค่ะ อบไฟบนล่างนะคะ 160 องศา ใช้เวลาในการอบคือ 25 นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลาค่ะ เอาออกจากเตานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ รีบนำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ พอออกจากพิมพ์นะคะ ก็จะพักให้เขาเย็นแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ